กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive โดยคลิปนี้เราจะมาสรุปตู้กาชาครับผมนะที่เราควรต้องเปิดหรือควรให้ความสนใจนะครับผมนะท่านไหนที่กำลังไม่รู้ว่าหลังจากนี้ไปต้องเปิดตู้กาชาตู้ไหนบ้างครับคลิปนี้จะมีสรุปคำตอบให้ได้เลยนะครับและเช่นเดิมครับหากต้องการเติมเงินเกม BlueArchive ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมเรือจีโร่เติมเงินได้แพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับผมอย่างแรกเราจะมาดูในส่วนของ ต้องบอกว่าลายกาชาก่อนดีกว่านะครับผมนะตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับผมนะปี 2024 จนถึงเดือนเมษาปี 2025 นะครับผมนะก็มีตามนี้เลยครับ ก็เรียกว่าไทม์ไลน์ตรงส่วนนี้ครับผมนะจะอ้างอิงมาจากเซิร์ฟ Japan นะครับผมนะก็ต้องบอกเลยว่าบางตู้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะเราก็เลยยังไม่มีข้อมูลให้ใช้เยอะเท่าไหร่นะครับผมนะจะอัปเดตครับผมในส่วนของการใช้งานล่าสุดของแต่ละตู้กันละกันและเราก็จะทำการคัดเลือกครับผมนะตู้ที่ค่อนข้างจะถือว่ามีผลต่อเกมนะครับผมนะแล้วก็ตู้ที่เรียกว่าสำคัญนะครับผมและเป็นตู้ limited พวกนี้นะก็จะคัดมานะครับส่วนตู้ที่เราไม่ได้มาโชว์ก็หมายถึงว่าก็รอหลุดเอาหรือไม่ก็ไม่ติดโผกันละกันนะครับ เมื่อเราทำการคัดเลือกครับผมนะตู้ที่เป็น limited นะครับผมและก็ตู้ที่มีการใช้งานจริงครับผมนะก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ นะครับผมตามนี้เลยนะครับโดยเราก็จะแบ่งครับผมนะเป็นทั้งหมดนะครับผมนะ6ระดับครับอย่างแรกเลยระดับแรกก็คือตู้ที่ต้องเปิดอันนี้คือตู้ที่ควรต้องเปิดอย่างยิ่งนะครับผมบังคับเปิดเลยก็ดีนะควรมีการเตรียมพกเตรียมเพชรนะครับผมนะและเปิดตู้กาชาตู้นี้นะต่อไปครับผมควรมีแต่รอได้พวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตู้ที่ไม่ใช่ตู้ limited นะครับผมนะแต่ว่าควรมีติด ID และก็มีโอกาสหลุด rate มาตอนหลังนะถ้าหลุด rate มาก็ถือว่าดีมากเลยแล้วก็มีก็ดีไม่มีก็ยืมเพื่อนครับก็ตามคอนเซปต์เลยครับผมก็คือถ้าเกิดเราไม่มีเนี่ยเราก็สามารถยืมเพื่อนได้พวกตู้กาชาพวกนี้ครับผมจะเป็นคอนเทนต์เฉพาะทางนะครับผมนะแต่ก็ค่าจะมีความโดดเด่นพอสมควรนะ ต่อไปครับตัวเทพครับผมแต่ใช้ตัวอื่นแทนได้ก็อย่างที่บอกไปครับผมนะก็ตามที่บอกเลยแปลว่าต่อให้เราไม่มีตัวละครตัวนี้เรายังสามารถเลือกตัวละครตัวอื่นครับผมไถเอาตัวรอดแก้ทางได้ก่อนบ้างนะครับนะ ต่อไปครับผมก็คือ limit สายอวยครับพวกนี้จะโดดเด่นเรื่อง L2D ครับผมเรียกว่า L2D นี่คือสวยมากมากเลยนะและสุดท้ายก็คือสาย arena ครับผมเป็นตัวละครที่โดดเด่นใน arena นะครับ มาเริ่มครับผมจากระดับแรกเลยนะก็คือต้องเปิดใช้เองครับ ตู้นี้จะเป็นตู้ festival ทั้งแถวเลยนะครับผมนะซึ่งตัวละคร festival เนี่ยจะเข้ามาช่วงปลายเดือนมกรานะครับผมนะโดยเราสามารถใช้การันตีครับผมได้แค่3ตัวนะสามารถเลือกได้แค่3ตัวเองจากแต้มการันตีก็จะมีโฮชิโนะนะครับผมนะบทเอาจริงชิโนโกะเทเลอร์ครับผมแล้วก็มิกะนะครับ3ตัวที่เท่านั้นที่สามารถใช้แต้มการันตีในการแลกตัวละครออกมาได้ส่วนโฮชิโนะนะครับผมซัมเมอร์ฮานาโกะ ไฮนะเดสและก็วากาโบครับพวกนี้จะต้องเป็นตู้แฝงครับผมนะก็คือต้องรอหลุด rate ในโลกของกาชาเท่านั้นนะดังนั้นใครที่หวังในส่วนของ4ตัวละครนี้ก็คงต้องลุ้นโชคเอาสักนิดนึงนะครับนะ โอเคนะครับพวกนี้ก็ถือว่ายังไงก็ควรต้องเปิดนะไงก็เตรียมเพชรด้วยนะครับนะจะเข้ามาช่วงปลายมกรานะครับผมก็เตรียมตัวให้ดี ต่อไปครับผมควรมีแต่รอได้นะครับผมนะตู้กาชาเหล่านี้ครับผมนะก็จะเป็นตู้กาชาที่เรียกว่าเก่งและก็ควรมีติด ID นะแต่ว่ามันเป็นตู้ทั่วไปครับเราสามารถที่จะลุ้นนะครับผมในเรื่องของการหลุด rate หลังจากนี้ไปได้โดยตัวที่ปัจจุบันนะครับผมสามารถใช้ตั๋วกาชาการันตี3ดาวเลือกออกมาได้นะก็คือจะมีตัวของโคโคนะนะครับผมชุนนะครับผมแล้วก็เชลโน่นะตอนนี้มี3ตัวส่วนตัวของชิโรโกะครับผมสามารถใช้ตั๋วการันตีเลือกได้เนี่ยก็ต้องรอผ่านช่วงมกราไปก่อนนะครับผมนะปลายมกราก่อนก็คือรอช่วงตู้ festival เข้านะครับนะชิโรโกะก็จะสามารถใช้ตั๋วกาชาการันตีเลือกได้แล้วนะครับนะ ส่วนคิซากิครับผมเป็นตู้ใหม่ล่าสุดนะดังนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือถ้าอยากได้ก็คงต้องกดเองเท่านั้นหรือไม่ก็ต้องไปรอหลุด rate ในอนาคตซึ่งค่อนข้างจะถือว่าลุ้นพอสมควรเหมือนกันนะ ดังนั้นครับผมนะตู้กาชาเหล่านี้ก็คงต้องลุ้นโชคนิดหนึ่ง ต่อไปนะครับผมนะมีก็ดีไม่มีก็ยืมเพื่อนนะครับก็จะเป็นคอนเทนต์ครับผมเฉพาะทางทั้งนั้นเลยปัจจุบันตัวละครที่เน้นในส่วนของคอนเทนต์เฉพาะทางมีใครบ้างนะครับผมนะก็จะเป็นตัวแรกเลยนะก็คือตัวของอิซึนะนะครับที่จะมาก่อนใครเพื่อนเลยด้วยตัวของน้องอิซึนะนะครับผมนะตัวนี้เนี่ยน้องเมื่อก่อนเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากนะเพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการลดอัตราการต้าน critical นะครับผมนะทำให้เราสามารถเปิด damage ได้หนักๆได้เลยตัวละครอิซึนะเนี่ยจะเข้ามาช่วงกลางเดือนธันวานะครับผมนะธันวานี่ก็เป็นและเป็น limited ด้วยนะซึ่งแน่นอนครับผมว่าน้องแกก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ใช้ในการไต่หอฟ้าแต่พอน้องชิโรโกะเข้ามานะครับผมนะน้องแกก็เอา meta ไปนะเรียกว่านับวันงานยิ่งน้อยลงเรื่อยๆนะครับผมนะแต่ก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจอยู่ถึงระดับหนึ่ง ต่อไปนะครับผมนะก็คือตู้ของ ซาโอรินะครับผมนะซาโอริตัวนี้นะนี่ซาโอรินะครับผมซัมเมอร์ครับโดยตัวละครตัวนี้จะใช้คู่กับบอสหอตัวใหม่นะครับผมคอกบ้านะครับผมนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มี skill DoT ที่รุนแรงนะครับผมนะซึ่งบอสตัวใหม่ต้องใช้ skill DoT นะ ดังนั้นนะครับผมนะซาโอริก็เลยใช้เฉพาะในส่วนของคอนเทนต์นั้นนะครับและก็ตัวซาโอริเนี่ยเราอาจจะโชคดีก็ได้นะเพราะว่ามา การมาของซาโอริเนี่ยเขาจะแจกฟรี100 โลด้วยนะครับผมนะดังนั้นเราอาจจะได้ตัวละครนี้มาฟรีๆก็ได้ใครจะไปรู้นะคงต้องรอลุ้นเอานะครับ พอต่อจากตู้ของซาโอริไปแล้วนะครับผมนะก็จะเป็นตู้ของอุยนะครับผมนะอุยซัมเมอร์นะตู้นี้นะโดยตัวอุยซัมเมอร์ครับผมนะก็เป็นตัวละครที่ช่วย buff ในส่วนของกระสุนเหลืองที่ดีมากนะเพียงแต่ว่าหลังจากนี้ไปครับผมนะก็มีตัวละคร special นะครับผมนะหรือตัวละคร buff พิเศษออกมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นตัวของฮาเล่แคมปิ้งนะครับผมอารุเดฟนะครับผมคิซากิอาโกะฮานาโกะ ออกมาตัว buff ที่สายโหดๆออกมาเยอะมากทำให้บทบาทของอุ้ยนะครับผมนะซัมเมอร์เนี่ยก็ลดลงเรื่อยๆ บวกกับค่า cost ของอุ้ยเนี่ยค่า cost ค่อนข้างจะถือว่าแพงเลยก็คือค่า cost 4หากไปเทียบกับตัวของฮาเละแคมปิ้งเอยหรือตัวของอารูเดสเนี่ยค่า cost ก็ถูกกว่านะครับนะดังนั้นตัวนี้ก็ถือว่ายังเป็นตัวละครที่โดนลดบทบาทลงเรื่อยๆ แต่ก็ยังถือว่าเป็น limited ที่น่าสนใจอยู่ณตอนนี้นะ โอเคนะครับนะ ต่อไปนะครับผมนะก็คือตัวของคารินนะครับผมนะ นะครับผมคารินนะครับผมนะ Bunny Girl ครับก็จะไปใช้ในส่วนของคอนเทนต์ตีเป็ดยักษ์นะครับผมนะในอาคารนะครับผมนะซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีตัวที่จะมีแข่งก็คือตัวของอิโรฮะกันบ่อยๆนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งอยู่นะ โอเคนะครับ แล้วก็มาต่อกันครับผมนะก็คือตัวของเพิ่มเติมแล้วกันคารินบันนี่นะครับผมนะจะเข้ามาช่วงมีนานะครับผมนะมีนาปี 2025 นะก็ไปรอลุ้นเอานะส่วนตัวของลูอุ้ยนะครับผมนะก็จะเข้ามาช่วงต้นเดือนมีนานะครับนะมีนาเอยก็เป็นอุ้ยนะครับผมกลางเดือนก็จะเป็นคารินนะ ต่อไปครับผมก็คือตู้ของอาซุสะนะครับผมนะ ต้องบอกว่าเลโจมาก่อนสิเลโจเนี่ยครับผมนะเป็นตัวที่เอาไว้เพิ่มในส่วนของอัตราการ dot นะครับนะทำให้พวก สถานะเยือกแข็งครับผมแล้วก็สถานะพิษทำเอฟเฟกต์แรงขึ้นนะครับผมนะก็ dot ของไอ้นี่ครับผม dot ของเยือกแข็งเนี่ยก็คือจะทำให้อัตรา cooldown เนี่ยเด้งออกมาถี่ขึ้นนะส่วนพิษก็จะพิษเด้งแรงขึ้นนะครับนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของ skill แบบใหม่นะครับผมก็สามารถเอามาเล่นคู่กับซาอุริได้ดีมาก ก็เป็นตัวคอนเทนต์เฉพาะทางเช่นเดียวกันนะ ก็จะมาเข้ามาพบกับตู้ของคิซากินะครับผมสำหรับ2ตัวละครนี้นะ ถ้าเกิดใครเปิดก็อาจจะโชคดีได้หลุดในส่วนของตัวคิซากิหรือตัวของ เลโจติดมาด้วยนะครับ ต่อมานะครับผมนะก็คืออาซุสะนะครับผมนะซัมเมอร์ครับตัวอาซุสะซัมเมอร์เนี่ยจะเข้ามาช่วงต้นเดือนเมษายนนะก็ยังคงเป็นตัวละครที่มีเอฟเฟกต์ dot และก็ลดค่าพลังป้องกันครับณปัจจุบันนี้ก็ถือว่าโดนลดบทบาทไปเยอะอยู่พอสมควรนะเพราะเนื่องจากว่าหลายๆคนเขาก็มีตัวละครที่เรียกว่าเอฟเฟกต์อย่างอื่นอะประกอบในเรื่องของการทำ damage แล้วก็ลดเกราะมากกว่าอาซุสะแล้วอยู่พอสมควร แต่ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะ ต่อมานะครับผมนะตัวเทพครับผมนะแต่ใช้ตัวอื่นแทนได้ ตัวละครเหล่านี้นะครับผมนะต้องบอกเลยว่ามันมีคนอื่นสามารถใช้งานแทนได้นะ และก็มีเพิ่มเติมครับผมก็คือ 2 ตัวใหม่ก็คือหลูมารีไอดอลนะครับผมแล้วก็ซากุระโกะนะ2ตัวนี้เป็นตัวเข้ามาใหม่นะครับซึ่งเราก็พอจะเดาคอนเทนต์น้องแกได้ที่ใช้ในการลง แต่ก็ดูลักษณะแล้วเนี่ย เราก็สามารถใช้คนอื่นแทนได้อยู่นะ ไม่รู้ว่าในอนาคตน้องแกจะมีบทบาทหรือความสำคัญมากขึ้นกว่านี้หรือเปล่าก็คงต้องรอดูไปก่อนนะสำหรับ2ตัวนี้เราก็ละไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมอธิบายให้กันแล้วกันอีกทีหนึ่งอย่างแรกครับผมตัวเทพใช้ได้ครับผมนะชิกุเระนะครับผมนะเป็นตู้กาชาทั่วไปนะครับผมนะปัจจุบันเราก็ใช้น้องฮานาโกะนะครับผมร่างธรรมดานะครับผมนะเอามาแทนในส่วนของคอนเทนต์ลงหออยู่นะครับ อ่ะก็ถือว่าแต่น้องแกค่อนข้างจะเก่งกว่าเยอะเลยนะถ้าเทียบกันแล้ว แล้วก็โมอีครับตัวละครตัวนี้ยังไม่มีคอนเทนต์อะไรที่ออกมาเป็นหวือหวานะแต่ skill ค่อนข้างจะถือว่า OP มากๆเลยดังนั้นเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็เลยเป็นตัวละครที่หลายๆคนจับตามองเป็นอย่างมากเลยนะเดี๋ยวรอดูในอนาคตของกันแต่ต้องยอมรับว่าน้องแกค่อนข้างจะเก่งและก็น่าสนใจอยู่พอสมควรต่อไปนะครับผมคันนะนะครับผมนะก็เป็นตัวที่เอาไว้แกล้งบีน่าอีกแล้วนะครับผมนะและ L2D ก็สวยมากด้วยลดเกราะได้รุนแรงมากครับนะ ต่อมานะครับอิโรฮะครับผมตัวนี้ก็อย่างที่ทราบกันดีนะก็เป็นตัวละครที่มีการใช้งานบ่อยนะครับผมใน arena รวมถึงในส่วนของการตีบอสนะครับนะเราก็เห็นน้องกันอยู่บ่อยพอสมควรครับโดยเพิ่มเติมนิดนึงครับผมนะตัวของชิคุเระนะครับผมโมโมอินะครับผมคันนะนะครับผมรวมถึงอิโรฮะพวกนี้ไม่ใช่ limited เลยนะเป็นตู้ทั่วไปนะครับผมนะถ้าเกิดใครที่หลุดมาก็ยีด้วยนะ แต่จะปั้นหรือเปล่าก็ต้องดูอีกทีหนึ่งด้วยแล้วต่อมานะครับผมนะตัวของมารีไอดอลนะครับผมนะกับซากุระโกะนะสองตัวนี้เนี่ยน่าจะเข้ามาเพื่อตอบรับคอนเทนต์แกกาเลียสนะครับผมนะที่กำลังจะเข้ามาในส่วนของเซิร์ฟ J8 ซึ่งแน่นอนครับผมว่าทั้ง2ตัวนี้ก็ถือว่าเก่งและก็น่าสนใจมากโดยเฉพาะตัวของหนูมารีครับผมนะเป็นตัว heal ที่มีความสามารถในการลดค่าคอร์สซึ่งตัวละครที่มีเกี่ยวกับการลดค่าคอร์สเนี่ยส่วนใหญ่จะเก่งๆกันทั้งนั้นด้วยบวกกับ heal ของมารีครับผมก็ถือว่าค่อนข้างจะแปลกมากเพราะว่าสามารถขยายหลอดเลือดได้ด้วยนะ ส่วนซากุระโกะก็เป็น skill แบบใหม่ครับผมนะทำให้สาย special damage ตีแรงมากขึ้นกว่าเดิมน่าจะเอามาประกอบครับผมนะกับเกกาเลียสาย special damage เป็นหลักนะครับ อ่ะต่อไปครับผม limit สายอวยครับอันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากมายครับผมนะก็เป็นตัวละครที่เอาไว้อวยโดยเฉพาะเลยหลักๆเลยนะ แล้วก็ต่อไปก็คือสาย arena นะครับผมนะ arena ก็อย่างที่เห็นอยู่นะว่าเราจะใช้หรือจะข้ามก็ได้แล้วแต่นะเพราะว่าทุกวันเนี่ย arena ตัวที่ใช้จริงๆนะครับผมนะก็มีแค่ตัวของมารีนาซึ่งก็เป็นตู้ทั่วไปส่วนมาชิโร่นะครับผมนะกับตัวของ เนรุ บันนี่นะครับผมนะก็ค่อนข้างจะมีการใช้งานค่อนข้างจะน้อยอยู่นะ อ่ะประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ ประมาณนี้โอ้โหเรียกว่าตู้กาชาที่เราอยากจะแนะนำให้เปิดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างมีหลายตู้อยู่แล้วก็รอจ่อคิวเข้ามาเยอะเลยนะครับไงก็เตรียมเพชรกันดีๆกันแล้วกันนะยังไงก็ขอโฟกัสครับผมฝากตู้เดือนมกรานะครับผมนะปลายมกราที่ถือว่าเป็นตู้ที่ดีมากที่เราควรไม่ควรพลาดนะส่วนที่เหลือนะครับผมก็ไปเลือกเอาตามความชอบกันละกันใครชอบไอดอลนะครับผมก็รอไปได้เลยครับผมไอดอลนี่ปลายเมษานะ ส่วนซาอุรินี่ก็ติดกับตู้ของ festival ครับผมปลายมกราก็ติดกันมาเลยนะครับกิสกินี่ปลายมีนานะโอ้โหแต่ละตู้นี่คือเจ็บๆทั้งนั้นนะครับนะไงก็เลือกดีๆแล้วกันนะครับวันนี้ก็คงจะมาพูดเพียงเท่านี้ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ